อันนั้น
คันข่อยมักน้ำเลิกข่อยมาสิมาอยู่นี่
สวัสดีค่ะพี่น้องนะจะมาพ้อกันอีก
เอาล็อกเกอร์ มักหมดนะเอา
อัน ตอน
คันข่อย
ล็อกเกอร์
ที่สองเนาะจ้า
มักลึกข่อยมาสิมาอยู่นี่
ต่อคลิปตอน กันเนาะจ้ะเนาะต่อเนื่องกันเนาะจ้ะเนาะอามารับชมน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ผมก็ไปใกล้เจ้าดอกมื้อนี่
พี่น้อง อืมอันนี้เก็บตุกตอนที่สองอีกเนาะจ้ะเนาะ
ย่านหมา ข่อยย่านหมา
เนื้อ
นั่น
มันดำอยู่แล้ว
อันละอย่าเว้าน้ำข่อย
ว่ามันข่อยน่ะเป็นจังซั่นล่ะ
คันเว้าน้ำข่อยมันเป็นจังสั้นตัว
ที่สวยตัวติ
ลงไปทำไมแรม
โอ้
เอาปลาใหญ่ขึ้นมาทำไม
น่าจะใส่แน่เนาะ
คือทอดเนี่ยบัด
ตูตีนั่นน่าจะใส่แน่
หวยคืออัน
โอ้ยของแท้สิซื้อไปดี
บักอันลั่นน่ะนะไปเย็บแก้วมือโหยวาน่ะโอ้ยได้มือทันทีแก้วแตะปากซากของอันหนึ่งดิดึกขึ้นพุ่น
เป็นตะยานเถอะเด้อแก
ที่ฟังพุ่นอันนี้มันนี้มัน
จากคุณหัวประทุบเนาะจังไรครับ
เย็บอันนั้นแหมันเจ็บ
ตาถิ่มลงน้ำลงใน
อืมยังน้อยบ่
อ่ะเพิ่นพากันงมงมป่าบ่น่ะ
เจ้าลาลงไปทิมน้ำใส่น้ำนั่น
มดแดง ไอ้น้อยเถอะค่อยเสะพ่อมันอีก
ที่เพิ่น
มันเธอน่ะ
มันจะหอมป่ะ
เฮากินเหล้ากินเบียร์แล้วก็โยนลง เอาวันนี้
มันคือว่าอยู่ซื่อๆแท้เด้อ เลี้ยนหน้าเลี้ยนหลังเนี่ย
โอ้มันดู มันดู
จังไงผู้พาเมื่อได้นี่
หาปลาคนหาขี้ขาน ห้องแล้วมันดูมันลอยอ่องลองอ่องลองอ่องลองเลาะหาปลา
จังไงพาเมื่อนี่มึงไห้เนี่ย
จังหวะนี้
โอ้ย
เจอก็บ่เห็น
เย็นเด้
วางลงวางลงเดี๋ยวมันเอามาจะแห่ไปแหลม
โอ้ยว่าถือบ่คือบ่ติด
อยู่ซื่อ คือเห็น
เห็นตัว
จะสั่ง
ตีเอาจากบ้านได้หรอ
งมพออยู่บนนี้ผาป่าเราฟังนะงมมึงดูลูกมึงดูหาไทยอยู่ตื้อนะ
นี่อยู่บอกปลาขาวปลาเกือกระได
ลูกมึงดูหา
บ่มีปลาขาวกับกระปูกระปีบ่มีบอก
คือกันกับล็อกเขาลงเมื่อกี้นี่แล้วเนาะเอาป่าน้ำฟังมันบ่เห็นเลยเนาะบ่คืออันล็อกอื่น
ป่า
จานแหลมงำยัง
ตะเก้าผัด
ความตึกแหงนี่มันก็ว่าแน่
ได้ทำตัวนะ เห็นเบาบ่หรือเอาผู้ขาด
ลูกแหมันเบา
ผู้ใดน่ะ
ต้องเอาเบอร์สิบคุณ
กำลังกลางกระดุมบ่หรือกำลังอื้อ
เก็บ
ต้องเอาเบอร์สิบคุณมันจึงสิได้ปลานั่น
เออเพิ่นมีลงบ่น้ำขุ่นโลดเนาะเขาตาอยู่
ว่าโดนโดนลงไปว่า
ปลาใหญ่ทันได้ได้เห็นบ่เพราะว่าอย่างเห็นมันบ่อนอยู่
แต่หากบ่ทันมีไผเห็นจักเทื่อ เนาะจักเทื่อมันบ่
เออ
ของบางอันนั้นมันก็อ้อแห้ง
เห็นมันบ่อนบุยบุยอยู่
ไม้บอ
ได้แต่ได้ตายแต่อีปูแล้วเจ้า
ดีแล้วมันได้อีก
บน
เอาอีปูไปป้นบ่
โอ้ปิ้งดีๆแล้วก็ตับแห้ง
บ่อนต้อนดิบัด
ไม้บอก
บ่มีหอดป่า
คันได้พ่อ
มีแต่บอกหอยกองอีหลีอยู่
อ่าจะดีตัวมีมาหอเก็บเอา ลืมกล่องอีหลีละ
เอาไป
ยกแววยกแววอยู่
ว่าเป็นจ้าบ่ทั้งนั้นก็
วับยอแวบคือกันนั่นแหละ
เตอร์มีมีเออมีมีบ่อ่าเอา
ผู้ชายยังโหจนโหจนอยู่
มีบ่
เอาน้ำพันได้ฝุ่น
นี่แต่เก่าก็ยอมันก็ดองคือกันปลาสูดปลาซีดมันก็ยังดอง
ก็เห็น ก็ค่อยไปตึกป่ามานี่ห้วยห้วยอันห้วยวานะนายไอวานะ
ปลาขาวมีอยู่พอได้เก็บอยู่
โอ้ย
ยังมาบอกอยู่นี่กูบ่เห็น
อ้าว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 
ปลามันอยู่ในหลืบ
โยก
โอ้ยบ่ได้เนาะ ย่อไปสิบบาทได้พอโต
มาทีแรกก็ได้เสียบข้องกับ
บัด มีวันแห่น้ำมันคือบอลหินห้าอามแฮะ
ได้อยู่ดับสองสามตุ่ม
เออ
นี่แหละเสียบข้องมันสิบ่ได้แนวเสียบ
บางคนลงหัวก็ทีรีบัดปานเขาเชื่อไว้เด็
ทางนี้ก็ยังเป็นเป็นตะมีป่าอยู่นี่มันคุณสิคุณไว้นำทางนี้สิใส่ติงลิงอยู่
มันลงไปอยู่ล็อกอันนั้นผมว่าล็อกอัน ตัวเลิกๆนั่นเพิ่นได้สะดุ้งเพิ่นได้อยู่เดอันปลาสูตรใหญ่ป่านั้น
ตัวเลิกๆปลาเยอะ
ว่าคู่ว่าพิมพ์ชื่ออะไรของ
ดี
งมหอย
เลาะแหลม
เหียบ่หมาโอ้คนบ่หมานเหียหมาน
โอ้ย
ก็ยังได้อยู่ดิตัวนึงก็
ได้อยู่บ่
แต่หันก็ได้หลายข้ามเติบ
ไม่แหละนอกคนหัดประเทศหาไม่พอซื่อๆแหมตักไว้เพื่อแห้งเหรอจะว่าเด้อหลุดมือสะเทศกว่าแห
เดี๋ยวคุณออกไปเลย นี่เดี๋ยวเรามากูลงมา
<laughs>
ไป
จะเป็นเบาคักเบาแน่เบาทึกได้ทึกดีแม่
มาด้วยจะแหลมเลย
ตัวเฮาคานนี่
จะแหลม ฮะ
ตัวเฮาคานนี่
โอ้โห
เอ้า
<laughs> จับออกจากแห่แล้วเรียบร้อยกระโดดลงน้ำต่อ
แห่มีหมานแห่หมานคนมีหมาน
มี คนไม่พอ
โอ้ตาย
ฟังสักวันบาทแรกนั่น
ไอ้ทิศแหลมทำบาปก็ลง
ยั่วสักกัน ยั่วสักกัน
เว้าทางทางนี้เว้าว่าทันได้แล้วสะแหม่ทางนั้นลงน้ำแล้วโอ้ย
ยั่วมันสักก่อน
ไปไอ้แหลมทำบาปบ่ลง
ยั่วมันสักก่อนมีแรกนั่นน่ะ
จะเป้าเอาแต่หัวปีหลาย
เอาเอา
เฮาจะดุงใหญ่อันนี้ทำบาป
เอาเอาแต่อัน
บ่บ่เฮา
เออ
เอาปลาขาวแต่
เฮ้ยหัน
ไปทางเรือมา
อัน
จักจักไปทาง
หัวปีไรมัน
ย่อแม่ยาย
ไหน
มันเน่า
นี่มันฮอดคุณละบอก
เพิ่นงมหอยได้เนาะมีหอยได้นี่เนาะ
แม่นตัว ก็จะงมไม่ขึ้น
ว้าวไปแล้วพ่น
ฮันเด้
โอ้
ไปของยายอลี
เอ อ
ปลาปลาสูตรบ่นั่น
ปลาสูดบ่หรือปลาหยังปลาขาวใหญ่
ปลา ปลาสูตรปลาสูตรปลาสูตร ปลาสูตร
งาน
โอ้จานหมด
ได้ปลาสูตรแล้ว
ของ
กับบัว
พี่น้องอืม
ยายหมานว่า
ม่านเลาะน้ำมุนอยู่ได้เดี๋ยวนี้ว่าบ่มีวัด
ของยายโจรย่อสาโพดกันแม่น
โอ้ยตีน
เออ
ย่อตั้งแต่ตัวรอมลงที่แรก
โอ้ยเออ โอ้ยยาย
มันบ่แม่นของเฮามันบ่แม่นของเฮา
กระดุงอ่อนคน
กลายไปฮอดของยาย
บ่แม่นป่า
บ่แม่นของเฮา กุ้มค่าละล่ะแม่เฒ่าเอ้ย กุ้มค่าตีนแตกละล่ะ
ข่อย
แม่ของยายป่ายาย
ข่อยยังบ่อยากได้ช่วงนี้ คุณช่วงคน นิดคุณ
มันอยู่ในฝั่ง เขาว่านแหไปมันก็ดองมา
ไอ้แหลมทำบุญ <laughs> ทำบาปไปลงอาทิตย์แหลมทำบาปไปลง ปลาของยาย
สองพ่อลูกกันแม่นเฮ็ดอีหยังอะนำก้นกันอูดลูดอูดลูดอยู่
มันหอดบ่ดองเลยป่าน่ะเนาะ ย่อไปประตูเรียกเลยเนาะ ข้าที่เป็นของเรา
อันน้ำจะก้นกันนะเนื้อพ่อกับลูกกันนะ
ก็ยังว่าน่ะล่ะนำก้นกันอูดลูดอูดลูด
เขาพุ่งปลาข้อเยอะน้ำกันเว้ย จังสีทาน
อือ
มันหยังล่ะ
บ่ล่ะข่อยปอกคอข่อยสู้แล้ว บ่สวยจังไหน โมเมนต์ซุ่มเจ้ามาแต่ตีห้าพุ่น
จะมีเยอะแยะ
ยังบ่ได้แกล้ง
มองยืนมันบ่อยู่ยืนบ่อยู่นี่
มีสมห้าว คนนะห้าวกว่าป๋าป๋านี่มีห้าวสมงอ
ป่ามันบ่มีกันป่า
มาดองเนี่ยกับใครอยู่ได้พูดปีสอง
โอ้ยบ่คอยก็น้อยอ้วนเนี่ย
โอ้ยคือบอดี้มาเข้ากระดุ้งพี่
อันน่ะเพิ่นงมหอยนั่นน่ะป้าน้อยเพิ่นบ่ไปใส่เป็นป้าน้อยบ่นั่น
เข้าสิเอา งมหอยงมป่าป้อม
น้อยกับอีแวว
อืม
หอยหอยอ้วน
เออ
งมหอยมาไว้แกงบ่วะ
เอาแม่ลงมาแม่ เออทิมทองหันละ
เออ
อันว่าเอาหัน
มันนี่มีป่าเอาหอยบอกมาแกง
คลิปหน่อยนี่ก็อ้อมใส่ผักขี้เล็กก็แล้วล่ะ เอาบงดูงมทั้งหอยงมทั้งป่า
อ้วนตันตูลูจีรี
ออกมาหน่อยอีพ่ออีแม่
นั่น
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้
ทันบ่
ยป่านนี้จะเห็นน้ำเขา
นั่น โอ้ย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 ลงตื่นป่าเยอะ อ๋อ กลัวมานะแม่
ได้ก็พอได้ปิ้งเที่ยงก็เอาดอก
อืมศูนย์นี่
ที่ให้ได้เห็น
จะเก้าศูนย์รอคิดฝั่งนอกรอคิดรีบเห็นโทรศัพท์กูดูไปดี
เลยมันยังคือเขา
ไม่มีอะไร
เออเล่นให้น้ำมันขุ่นแน่
น้ำคุณหัวหอยงอมอ่ะ
เออ น้ำขุ่นนะให้หอยงอมเด้
น้ำคุณละแห่งหอยง้อมมาสั่นเพิ่นว่า
อ หอยผู้ยอมันแหละมันงอม
หอยคน
แต่มันงอมว่าผู้หอยหั่นล่ะ หอยผู้งม
หอยคนพร้อม
หอยผู้ยอ
หอยคนย่อพร้อม
เอาเมื่อไว้กับแกงแค่ขี้เล็กกับอิ่มย้อนอยู่ดอกเฮ้ย
ค่อยเพิ่นมักต้มกับตำบักหุ่งเท่านั้นในหอยนะ
เออ มี มาแม่ข้างแม่ข้างสิ
ให้ให้คิดเบิ่งว่าปลาซิวยังบ่มีนั่นแหม
ปลาซิวก็ยังบ่มี
โอ
อือ้
ย
ปลาใหญ่กินเบิดบ่
ปลาใหญ่มันกินเบิด
หนาว
เอาไปเฮ้ย เอาจะสั่นสู้กัน มันจะตื้มกันละว่ะ
เอาวางลงเดี๋ยวปลาข้อเยอะก็รวยอ่อนนี่
เออเอามา โดดดีๆนะแม่เนาะ แล้วได้หูนี่นะ เออ น้อย
เอาจะฟัง
ไปหาไปขึ้นน้ำแกง
เป็นอีหยัง
เข้าสองคนมีผู้เยียบช่วยกันควง
บ่เดียวนะมัน
มันมีนั่นตัวนั้นมันน้อยกว่าเก่าซ้ำ
น้อยกว่าเก่า
อ่าผู้เก้าบ่ผู้เก้าบ่
น้อยกว่าเก่า
อ่า
แม่ตัวนั้นได้
กะกะยังใครอยู่
ใหญ่แท้ตัวนั้นน่ะ สาวมาตั้งว่าไกล
จักแล้วเราว่าแม่นตัวเก้านั่นบ่น่ะ ล็อกแรกหันแห้งบ่มีผู้ใดได้อีหยังเลย
เรื่องน่ะ
อ้อล็อกแรกนั่น บ่มีใครได้อีหยังเลย อือ
ลุงเอกว่าปลาข้อเยอะ
ว่าอ้าวมีป่าแต่ล็อกเดียวนี่แหละ
บ้านนี้แม่ลุงแอนอยู่บ้านลุงมะขาม
อืม
น้ำมันลึกเด้ อันนั้นน้ำมันตื้นก็จะออกมา
เพิ่นงมหอยไหมล็อกแรกนั่นหอยจูบ
หอยหยัง
หอยจูบ
บ่
อืม
มีหอยอยู่แต่ลอกแรก
มีมีหอย
ปลาเขาก็ไม่ได้บ่ได้
บ่มีไผได้ มีแค่ล็อกนี่ป่าน่ะ
กินข้าวทั้งเอ็ดกิ
ป้าน้อยไปทำไมไปงมหอยมันเขาป้าแววน่ะมีหอยจูบเด้นั่นลอกนั้น ล็อกแรกนั่นน่ะ เพิ่นงมหอยยันมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วน
สร้างมันอันสร้างหยำลูกมันดังแจ๊ะ มันเป็นลูกเดียวนี้มันบ่แสบ แต่กี้มันแสบอยู่ เอาซองมึงต้องเอาขึ้น
โอ้ยเพิ่นฮึด สองบาทนึงเพิ่นก็ขึ้นตัว
ย่อเนี่ย ป่ามันนี่ไม่มีอัน เป็นอันนั้นไม่ได้เป็นไม่ได้ก็เป็นแต่ย่อไข่อยู่ไหน อัน ไฟแห้งโพด กดดันหลายโพด สิมองสิดูไม่มี
ปลายัง ปลาขาว ปลาขาว
เอา คือเอาสะดุ้งมาใส่ปลาหยาบาดนี้
ลงมันนี่ไม่เคยมีเนี่ยโอ้ยอันนี้
เอาอัน บางกระโปงใส่ถุงมาแล้วจะไปบ้านเห็นไหม หาก็ว่าเห็นมีถุง ได้ป่าไม่ได้คนเราจะถึงก้อนมัน
<laughs> ป้าก็บ่ไข่นะมื้อนี้ตะเวนก็บ่เห็นแล้วลึบไปแล้ว อ่ามันมื้อวานพระแดดเบิดมือข่อยอยู่น้ำสวนมักแตงเขาจนสิไปลมตายข่อยว่า
ยายส่ง
ไปไหน เอากระปุกอีบ่ดิ
เอากระตึกกันสุดคุณตัวยายสองคุณตัว
เอามีอีบ่
เออมีอีกล็อกนึงได้
แล้วก็เดี๋ยวมีเท่านี้ได้เดี๋ยวนี้ไปสั่น
เอาของของเดียวว่าเพิ่นจะไว้ลงมืออื่น
เออค่อยว่าค่อยสิมือเลยได้ค่อยว่าเท่านี้เนาะคือประกาศเท่านี้เนาะ คือไม่ได้เอาต่อไปพุ้น
ไปแม่นิด
ตั้งแล้วค่อยว่ามีเท่านี้ค่อย
ไปทำแม่นิดเพิ่นลงบล็อกอันล็อกนั่นพุ่นอีกว่าซั่น
ไปไปกันไม่ได้จ้างคนไปได้นี่ ยกเอาอีหยังนี่มันมีหยัง
แล้วสิยกเอาคนนั้นเอง ไปไปเบิ่งดูค่ะข้ามันได้
อืม
มันเป็นอัน โหยแบบนี้เหรออีกล่ะไม่ได้อีก
กันแบบเดียวกันนี่แหละเออ
คือกันนี่บอก
คือกันนี่แหละ
กันนี่มันก็เลิก มันนี้
ว้ายปลาคอใหญ่ ออกแล้วว่าทำไมแห่น่ะนะโอ้ยหลุดจงโป้งเลยปลาคอตัวบักใหญ่ๆมึงแม่ขันเศร้ากันยังเฮ็ดพึ่งอันยางอยู่เชี่ยมาว่านเจ้าน่ะนะ
แหพอละหู
เออโอ้ย
แหหมอ
ตาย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  แม่นอนว่าลุจึงปึ้งเลยบาทให้นี่
สะดุ้งเอาน้อยๆไปเอาก็อยู่แล้ว
<laughs>
ใช่ละป้องค่ะ
สู้
มาชาปวดมาโกนให้เว้ย เออนี่เด็ก มันขาดเลยเอามาอีกดากน้ำอยู่ก็ยังไปเจอ มันก็เมาอยู่ผิดว่าออกแฮะ มันไปใจแล้วบาด
โมเมนต์มันมาพี่แล้วบ่เนี่ย พี่แล้ว
มันก็ขาดมันก็จวดมันหมด
อืม
เลยปลา
โอ้ยเบิ่งสนาวแม่ <laughs> ได้ปลาลายแล้วนาวก็สั้นวอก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 ละเมื่อเยอะ
ใช่ใช่เอาพี่บ่ามาถึงป่าเนี่ย
โอ้ยมันใส่กันนี่ยังหนมวก
ซะได้หลายตัวก็หมู่ได้ล่ะนะเออ
ตึกปลาย่ำไหนบ่ได้ใส่หมวกจักเทีย คืมอยู่เพราะว่านั่น
โอ้ยเอ็นยี่สิบกับบ่อยู่บุษบง
โอ้ยมัน เอะโตไอ้นี่บ่แม่นโตไอ้มันออกกันมือเศร้ามือเศร้านี่บ่ ฮะ
ขาวกับเขียวก็บ่ถือมานี่เนาะ
บ่เขาก็ถ้ามันจูน้ำอยู่เฮ้ยมันเห็นเรา มันแล่นแห้ง แล่นแห้งมันก็
มันยังห้าวเนาะมันยังห้าวอยู่เนาะ
ปฏิบอกให้เป็นความหัวเด้อว่าถ้าปลาใหญ่เขาสะดุ้งน่ะจะตั้งความก้นว่าให้มันอยู่ในน้ำเด้อ ยกขึ้นให้มันบิดน้ำโลด
ยกขึ้นเลยบ่ดีเนาะ
ไม่เอาไว้ในน้ำมันก็ทันขวดโลด
น้ำเหรอเบิ่งกี้
ซ้ำเกือบจะใจเกือบจะตั้งมันเหลืออยู่เนี่ย
มันอันนั้นถ้ามันอัน
ปลามันถึงน้ำมันแห้ง
อยู่มุมบุญผอม
ก็ยกขึ้นให้มันบิดน้ำโอนต้นเนี่ยบาน
มันอยู่มุมของขาสะดุ้งเนี่ย ตัวใหญ่แต่บอกโอ้ยเป็นโลก ปลาหัวปลาออก ออกให้เลย
ไปปล่อยให้มันลอยน้ำเด่นอยู่หันมันก็ซัดรวดเอาโลดแล้ว ปลาใหญ่ ถ้ามันอยู่ในน้ำมันสิแห้งหลาย
มันถึกนะมัน เห็นมันอยู่น้ำหน้ามันแห่งดินดี เด้อ
ก็ยังว่าน้ำนี่ซ้ำเกิบมัน ฟังไปโลดมันมีน้ำ
เห็นบอลปลาใหญ่ติดสะดุ้งอีต้อยนั่นอันนี้ลอยอยู่น้ำมากล้วยจะมาเอาเนี่ยตั้งไปละต้อยว่ะ
นั่นแล้วมันก็ทางจ่อโลดแล้วมันได้น้ำมันมีแห้งดันเด้
สักกระเดียมพุ่นป่านเดียวเลยแหละ
มันเอาให้เอาคายเอาหางดันน้ำมันก็ไปโลดแล้ว
นี่นี่มันจะอยู่แถวใต้สะดุ้งซะนี่
เอาไปตายไปตั้งแต่ของกลางน่ะ
<laughs>
โอ้ยมันขาดอ้อ ถ้ามันขาดอ้อแล้วมันก็ทรมานตัวห้าวแขน มันยกจนว่านั้นแล้วแต่ว่ามันหักขาดอ้อ
เจ้ากระโดดรวดแล้วจะเห็นบ่น้ำลายน้ำโดด
โอ้ยอย่าไปโดดเลยนะมัน
เว้ยมันอยู่ใต้สะดุ้งนี่คอยว่านั่น
เสียใจเอาเด้อ
เฮ้
แม่ดูสิ แห่กู เฮ้ย
เวลามันหลายเวลามัน
นี่ โอ้โหมัน
เออ
แห่ดำ หัวแห่กู
น้ำท่วมหัวพุ่นดิน่ะน่ะ มันตื้นตั้งแต่ล็อกไอ้ท่านพุ่น มันตื้นแต่ล็อกเทิงนั่น ล็อกนี้เลิกกันหมู่
มีเฮิมอ้อมาต่ำมาเข้าอ้อให้กูตื้นชื่นใจจักบาทดู
โอ้ยไปแน่
พุ่นน่ะรีบหัวแต่ว่ายืนมือขึ้นเนาะน้ำนั่น
เอ้า ผมความทองคุณเลยนี่ ความทองพื้นหัว อ๋อมันว่าแล้วมันยัง เฮ้ย
เซ่เจ้านั่น
มันนี่แห่กูนี่
มีดอก
ถามเขาเป็นยัง ไอ้สูงกูดุงขึ้นหูบ้าน เทสโน
คุณสะดวกก็เจ้าแตก
อันนี้บ่มีเหมันมาติ้งกันนี่เลย ความเหกู
วานเยอะแยะป่านี่มึงอะ
<laughs>
สะดุ้งนี้ว่าเราได้แหไปบ้าน
แห่สองคน
เพิ่นย้ายแล้วพี่น้องเพิ่นย้ายไปล็อกใหม่แล้วเนาะล็อกนี้ก็ก็ได้อยู่แต่บ่ได้หลายเนาะเพิ่นก็เลยพากันย้ายไปอีกล็อกต่อไปอีกนะจ๊ะมันมีล็อกต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะอืม อ่ะพี่น้องอัน พี่น้องได้ปรากฏอีกแล้วตัวที่สองอืมอืมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นหนีเบิดแล้วยังเหลือแต่ผู้ใหญ่เพชรผู้เดียวเขารอเนาะอันล็อกนี่เนาะแต่ว่าล็อกนั่นยังหลายอยู่พี่น้องมีแต่เซียนแห่เนาะแต่ว่าเซียนสะดุ้งเพิ่นออกไปเบิดแล้วเนาะเพิ่นขึ้นเบิดแล้วมันบ่มีป่าน้อยมันมีแต่ป่าใหญ่เนาะจ้ะ เออคือป่าใหญ่มันสิอยู่ล็อกน้ำลึกนั่นน่ะ ล็อกน้ำลึก อืมเพิ่นได้หลายตัวเลยได้พี่น้องทั้งปลาขาวปลาคอ ปลาสะโดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ได้หลายตัวแล้วเนาะ หลายตัวเนาะ อันนี้ก็ยังแต่ล็อกนี่ก็ยัง แต่พ่อใหญ่เพชรผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะนี่อืมกำลังบานอยู่เพิ่นว่า เนาะจ้ะเนาะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มื้อหน้าเพิ่นก็สิลงอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิลงต่อเนื่องกันหลายมื้ออยู่เนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะกกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจน้อยเนาะจ้ะเนาะกกราบขอบพระคุณอย่างสูงเนาะจ้ะเนาะคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะซับตะไคร้ให้แน่นะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเพราะไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะสวัสดีค่ะ